โอ้ เอาแล้ว เจอแล้ว มา มานี่มานี่
สวัสดีครับ นางรองพอได้เรียมพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ห้วยใส่เบ็ด อีกเช่นเคยครับ พอดีไปได้เหยื่อลูกฮวกมาครับ แล้วก็หมายก็เป็นหมายเก่าเราครับพี่น้อง เป็นหมายที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดครับผม เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีพายุฤดูร้อนครับ แล้วก็หมายที่อยู่ใกล้ๆห้วยนี่ไม่มีกระท่อมอยู่เลยครับผม ก็เลยเลือกเอาหมายที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด ถ้าเกิดฝนลงก็จะได้เข้าบ้านเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนแรกดาครับ มันอันตราย ทั้งฟ้าแรงทั้งอาจจะมีลมมีลูกเห็บอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องเซฟเจ้าของไว้ก่อนครับผม ไปครับพี่น้องตอนนี้ก็ดึกแล้ว ไปใส่กันก่อนครับผม แล้วค่อย ไปลุ้นความหมานด้วยกันยิกครับพี่น้อง นี่แหละครับผมเหยื่อลูกฮวกเราครับ ใส่กำลังสวยเลย แล้วนี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นอะไรไหมครับ สายใหม่ ขอใหม่ครับ เป็นขอที่ผมเคยใช้แต่ก่อนนะครับ ขอตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นง่างนะครับ เป็นขอเบอร์สิบหก ตัวนี้เป็นสาย พี อี หรือว่าสายลีดครับ เป็นเบอร์สิบครับ ผมเพิ่งมัดมาใหม่เลยพี่น้อง เพราะว่าขอเก่ามันก็ยังไม่หมดคมหรอกครับ แต่ว่า โอ้โห เจอง่างทุกคลิปเลยครับ โดนใหญ่ๆไปง่างตลอดก็เลยว่า โอ้ไม่ไหวเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ มันไม่คุ้มครับ เพราะว่าปลาใหญ่มันขึ้นกินข้างเดียว ถ้าเกิดพลาดแล้วมันพลาดเลยครับ มันจะไม่กลับมากินอีกครับผม สำหรับวิธีเกี่ยวเหยื่อฮวกนะครับ ให้เราเกี่ยวที่โคนหางครับผม ให้เขานอนอยู่ในร่องมือเราครับ นี่ครับ ลักษณะการเกี่ยวจะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะไม่ตายนะครับ ผมจะแนะนำทุกคลิปเลยครับ เผื่อ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ หยุดใส่แล้วครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับเบ็ดเหลือ เดี๋ยวเราลุ้นความหมานไปพร้อมๆกันเลยครับ รอบนี้ก็ ดูว่าจะมีกับเขาไหม แต่ว่าปลาก็เงียบครับวันนี้เงียบกว่า ครั้งก่อนที่เรามาใส่ครับ แต่ก็ร้อยพี่น้องเขาหว่านแหสกัดด่างกัน ค่อนข้างเยอะครับ นี่ ตอนเรามาที่แรก รกมากครับ มีแต่ผักกระเฉดแต่ตอนนี้เขา เอาขึ้นหมดแล้วครับเนาะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ต้องบอกว่าเงียบมากครับพี่น้อง ค่อยมีปลาตีกินเบ็ดเลยครับ นี่ก็ยามมาได้พอสมควรแล้ว เพิ่งจะมาเห็นแต้มแรกนี่ครับแต่ว่าดึงนิ่มๆครับ ทรงเหมือนจะเป็นปลากดแหละผมว่า ว่าปลาช่อนมันจะไม่ดึงลักษณะแบบนี้ เอ้ยไหนละตัวมัน โอ้ปลากดจริงๆด้วย มันโอ้ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่างน้อยก็ได้กับเขาแล้วครับ โอ้เดินยากครับพี่น้องทุกคน โคนลึกเพียงหัวเข่าแล้วครับ โอ้ย ปลากดแต้มแรกครับผม แต้มแรกครับพี่น้อง กดน้อยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับผม นี่อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง กดขันยุบยุบอยู่นี่ กดอีกแล้วครับผม เอาเดี๋ยวผมเอาก่อนครับ เต็มสองครับพี่น้องก็ยังเป็นปลากดอยู่ครับ ใส่สวยๆเลยตัวนี้ โอ้ขันน้ำอีกขันนุ่มๆพี่น้อง นู่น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  ปลาอะไรฮะ นู่นนู่นกดคันโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ กดคันสวยๆด้วยครับ อี ปลาอะไร ปลากดพี่น้องปลากดอีกแล้ว ปลากดอีกแล้ว เอ้ยใส่สวยๆเลยครับตัวนี้ นี่ ถึงว่า ทำไมมันดึงคันงามแท้ ใส่มันสวยนี่เองครับพี่น้อง นี่เอาเดี๋ยวผมปลดก่อนครับผม ปลาเนื้ออ่อนครับ หรือว่าปลาลำพองนั่นแหละครับ โอ้ใส่สวย โอ้ใส่งามเลยครับ โอ้ เป็นปลาเนื้อดีเลยครับ เอาเดี๋ยวผมปลดก่อนครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ใส่สวยเลยครับ พอได้ปลาตำป่นแล้วครับนี่ เฮ้ยก็ยังหมานคือเก่าครับผม พอได้ผสมครับ นี่แหละครับพี่น้องผลงานรอบแรก ไม่เห็น ปลาช่อนจักตัวเลยครับ เห็นปลากดมาสี่ตัวแล้วก็ ปลาลำพองมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราทำกับข้าวสู่พี่น้องกินแล้วก็ค่อยจะยามรอบดึกอีกรอบหนึ่งครับผม น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวปลาลงเลยครับ ต้มตัวเดียวก็พอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราขูดเอาเนื้อมา ขยำน้ำพริกครับ จะได้จิ้มผักนัวๆครับผม นี่แหละครับพี่น้องกับข้าวเรา กินง่ายๆเอาเถอะครับวันนี้ กินง่ายๆอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ครับ มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลาน ลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ขอให้มันมัน ได้ปลาไปฝากครอบครัวเยอะๆมาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม นี่แหละวันนี้มีแค่นี้แหละครับผม ป่นปลาจิ้มผักครับ สุดยอดแล้วครับสำหรับโทนสายเสียบ โอ้ อร่อยคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เกียงเพาะ แซ่บหลายครับ กินข้าวกับพริกกับผัก กินยังไงก็ไม่เบื่อครับผม วันนี้ฝนก็ไม่น่าจะตกแล้วครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้อง ผูกเป นอนอยู่ข้างๆนี่แหละครับ แต่ว่า รอบดึกแล้วครับคงจะได้พาพี่น้องไปยามอีกรอบหนึ่งครับผม ไปเสียบเหยื่อไว้แล้วก็รอลุ้นรอบเช้าครับ อาพี่น้องเดี๋ยวผมขอผูกเป๋ก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเสียบเหยื่อไว้ครับ ก็รอลุ้นรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับ ว้ายว่าแต่ว่ามันมันเงียบแท้วันนี้ น่าจะกินดึกๆนี่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โน่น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 โอ้ย ปวดคันปันคันจะหัก โอ้ปลาอะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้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 โห โอ้ปลากดใหญ่พี่น้อง เอ้ย เรียบร้อยครับผม นี่ ใส่งามๆเลยครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับ นู่นพี่น้อง คันกระตุกตึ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 กอยู่นั่นครับ แต่ว่ากระตุกเบาๆครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าเป็นปลาอะไร โอ้เช่นจะเอายากครับพี่น้อง ฝั่งชันครับผม อึ๊บ หืมหืม หืมปลาอะไร หืมโอ้ย ปลากดอีกแล้วครับผม นี่ กดกินลูกฮวกอย่างดีเลยครับนี่ ปลา เดี๋ยวเจอมันหมูเด้อ เดี๋ยวผมปลดก่อนครับพี่น้อง ขันนานี่ ยวบยวบเลย นี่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  โอ้ นี่ ขนมูลในปุยเลยครับ โอ้ เอาแล้ว เจอแล้ว มา มานี่มานี่ มานี่ลูกพี่ เฮ้ย ในที่สุด ในที่สุดก็เจอพี่น้อง ในที่สุดก็เจอ ใส่โลครับผม โอ้ เออ เป็นไง เจอของแท้เข้าไป โอ้ของแท้ก็ง้างหรือเปล่านี่ เฮ้อ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ของแท้ยังง้างครับนี่ มา เต็มกำไปเยอะอีกแล้วครับ มาเจอจนจะเกือบคันสุดท้ายครับผม เอาพี่น้องเก็บก่อน เอากระชังมาว่าแต่จะไม่ได้ขังปลาใหญ่นะพี่น้อง อืม ว้าว นี่ครับ คืออยู่นี่ เออ เอา ขังก่อน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ดึกแล้วล่ะครับ ก็คงจะต้องขอตัวพักผ่อน เรายังไงก็ไปลุ้นกันรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ อ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกจักรอบหนึ่งครับพี่น้อง มีแต้มมีตัวเพิ่มไหม มีไซส์ใหญ่ๆให้พี่น้องได้ชมอีกหรือเปล่าครับ ไปครับผม นานพี่น้อง แต้มแรกของรอบเช้าครับ ใส่สวยทีเดียวครับ เอ้ย มาแล้วครับ กดครับพี่น้อง นี่ กดใส่ใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ใส่งามอยู่ครับผม มีตัวหนึ่งครับ ปลาอะไรเอ่ย กดคันยวบยวบ เอ้ย เบาเบา โอ้ยเป็นปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง นี่ ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวยๆเลยพี่น้อง ปลดครับผมโอ้พี่น้อง มีกดคันสวยๆเลยครับคันนี้ นี่ ยูบยูบอยู่นี่ เออตาอะไรนี่ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ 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 กดใหญ่ครับกดใหญ่ โอ้ มาแล้ว ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย เออ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับพี่น้อง ส่วนตัวผมว่ามีคือมีคือเลยละครับ ก็ได้ปลาช่อนใหญ่มาสัก ตัวหนึ่งครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็ นี่ครับ ปลากดกับปลาลำพอง ปลากดกับปลาลำพองนี่ก็น่าจะถึงอยู่ครับสองโล ได้แต่พอได้อยู่ได้กินครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดกับอะไร นะครับพี่น้อง หรือว่าปลามันหมดแล้วก็ไม่รู้ครับ <laughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ก็สายแล้ว เก็บของขึ้นรถเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้ แก้ตัวใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ